นิทานก่อนนอนเรื่องนกนางนวลกับปลาวาฬโดย Apple Suvimon ข้าได้ยินเสียงของเหล่าฝูงปลามาแต่ไกล เสียงของปลาวาฬบอกกับฝูงนกทำให้ฝูงนกนางนวลที่บินอยู่เหนือท้องทะเลได้ยิน เหล่าฝูงนกนางนวลเมื่อได้ยินดังนั้น จึงบินติดตามปลาวาฬเพื่อจะได้กินปลาเป็นอาหารด้วย ไม่นานนักปลาวาฬตัวใหญ่ก็แหวกว่ายมาถึงเหล่าฝูงปลา แล้วอ้าปากกว้างพร้อมยกตัวขึ้นเหนือท้องทะเล ภายในปากของปลาวาฬเต็มไปด้วยปลามากมายหลายชนิด ทันใดนั้นเองนกนางนวลจึงบอกกับปลาวาฬว่า ข้าจะเข้าไปในปากของเจ้าเพื่อคาบเอาปลาที่อยู่ในปากของเจ้ามากินนะ ปลาวาฬได้ยินดังนั้นจึงบอกกับนกนางนวลว่า ได้สิพวกเจ้าอย่าชักช้าให้รีบเข้ามาคาบปลาในปากของข้าเลย เมื่อสิ้นเสียงของปลาวาฬเหล่านกนางนวลก็บินเข้าไปในปากของปลาวาฬและคาบปลาออกจากปากของปลาวาฬทันที เพื่อกินเป็นอาหารเมื่อนกนางนวลได้คาบปลาออกจากปากของปลาวาฬแล้วจึงบอกกับปลาวาฬว่าข้าขอบใจเจ้ามากนะ ข้าจะติดตามเจ้าไปทุกที่ทุกแห่ง เมื่อฝูงนกนางนวลได้บินออกจากปากของปลาวาฬแล้ว ปลาวาฬก็ได้หุบปากของมันลงพร้อมกับลำตัวที่อยู่เหนือท้องทะเล ได้กลับมาอยู่ใต้ท้องทะเลอีกครั้งหนึ่ง และท้องทะเลได้เกิดคลื่นเป็นจำนวนมาก เหล่าฝูงนกนางนวลก็บินไปบินมาเหนือปลาวาฬแล้วส่งเสียงร้องอย่างมีความสุข
Bedtime story: The Seagull and the Whale by Apple Suvimon. I heard the sound of fish in the distance. The whale's voice told the birds, making the flock of seagulls flying over the sea hear. Flocks of seagulls upon hearing this therefore flew to follow the whale so that it could also eat the fish as food. Before long, a large whale swam towards the schools of fish, then opened his mouth wide and lifted himself above the sea. The whale's mouth was filled with many kinds of fish. Immediately, the seagull said to the whale, "I will go into your mouth to take in the fish that is in your mouth and eat it." The whale heard it and said to the seagull, "Yes, don't procrastinate. Hurry up and put the fish in my mouth." At the end of the sound of the whales and seagulls suddenly flew into the mouth of the whale and immediately took the fish out of the whale's mouth to eat. When the seagull catches the fish out of the whale's mouth, so he told the whale that I thank you very much. I will follow you wherever you go. When the seagulls flew out of the whale's mouth, the whale closed its mouth. With the body above the sea returned to the bottom of the sea again, and the sea produced many waves. Flocks of seagulls flew around over the whale, then squealed happily.